สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูแกงเลียงกะทิกุ้ง ผักแน่นๆบอกเลยอร่อยเข้มข้นมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาตำกุ้งแห้งก่อนนะครับ กุ้งแห้งคั่ว ห้าสิบ กรัมให้เราตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำกุ้งแห้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นไปพักไว้ก่อนแล้วตำเครื่องแกงเลียงกันต่อเลยครับ พริกไทยเม็ดครึ่งช้อนโต๊ะให้เราตำๆคลึงๆให้พริกไทยเม็ดของเราละเอียดก่อนนะครับ พริกไทยเม็ดละเอียดดีแล้วให้เราใส่พริกแห้งลงไป สิบ เม็ดหรือความเผ็ดตามชอบได้เลยนะครับ แล้วตำให้เข้ากันเลยครับ ตำเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราใส่กระชายซอยลงไป สอง ช้อนโต๊ะ หอมแดง แปด หัว เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา แล้วให้เราตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากันเลยนะครับ ตำเครื่องแกงเข้าดีแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ใส่กะปิลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พร้อมกุ้งแห้งคั่วที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วตำให้ทุกอย่างเข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำแกงเลียงกะทิกุ้งกันเลยครับ หางกะทิ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ให้เราใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไปละลายให้เข้ากันเลยครับ ให้เราใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ ต้มให้น้ำแกงของเราเดือดก่อนนะครับ พอน้ำแกงเดือดนะครับ ให้เราใส่ฟักทองหั่นเป็นชิ้นลงไปก่อนนะครับ ในส่วนของผักนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบได้เลยนะครับ เราจะต้มให้ฟักทองเราสุกก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ผักชนิดอื่นลงไปนะครับ ตอนนี้ฟักทองของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ให้เราใส่แตงอ่อนแล้วก็ข้าวโพดอ่อนลงไปเลยครับ ผักก็ให้เพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นๆตามชอบได้เลยนะครับ แล้วต้มต่อให้ผักของเราสุกดีนะครับ ให้เราหมั่นคนอยู่เป็นระยะๆนะครับ ตอนนี้ผักของเราเริ่มสุกดีแล้วนะครับ ให้เราใส่บวบแล้วก็เห็ดฟางลงไปเลยครับ กดๆผักของเราให้จมน้ำนะครับ ต้มต่อให้ผักของเราสุกเลยนะครับ พอผักเริ่มสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ใส่ใบตำลึงลงไปเลยครับ ใบตำลึงตามชอบเหมือนกันนะครับ กดๆผักตำลึงของเราให้จมน้ำแกงนะครับ ต้มต่อให้ตำลึงของเราสุกสลดนะครับ ตอนนี้ตำลึงของเราสุกสลดนะครับ ชิมรสชาติเลยครับ รสชาติก็อ่อนเค็มไปนิดนะครับ ครัวสนามจะเติมน้ำปลาลงไป สอง ช้อนโต๊ะนะครับ และตามด้วยกุ้งสด สามร้อยห้าสิบ กรัม กุ้งให้เราล้างทำความสะอาดเอาหัวออกผ่าหลังเอาเส้นดำออกด้วยนะครับ ให้เรารอให้กุ้งของเราสุกก่อนที่จะใส่กะทิลงไปนะครับ กุ้งสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราใส่หัวกะทิ สามร้อย มิลลิลิตร ลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนเข้ากันดีแล้วใส่ใบแมงลักลงไปตามชอบเลยครับ กดๆให้ใบแมงลักจมน้ำแกง ต้มต่อให้ใบแมงลักของเราสุกหอมนะครับ เสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเมนูแกงเลียงกะทิกุ้งสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ รสชาติบอกเลยว่าอร่อยเข้มข้นจัดจ้านมากๆ ได้ทั้งความหอมความมันนะครับ ผักก็แน่นๆเลยนะครับ ยิ่งได้กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ บอกเลยอร่อยเข้ากันมากๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้